พระเอกหนุ่มกล้ามแน่นอาร์ต พศุตม์บานแย้ม หลังผันตัวมาเป็นเจ้าของร้านคุณชายหมูกรอบจนเป็นกระแสโด่งดังในโซเชียล ล่าสุดมาเปิดใจในรายการ Woody Interview เผยหมดเปลือกครั้งแรก ถึงปมในใจที่เก็บไว้มานานถึง สิบเจ็ด ปี ถูกเพื่อนในวงการรุ่นเดียวกันขัดแข้งขัดขา แทงข้างหลัง และสาเหตุสุดอัดอั้นใจที่ไม่ต่อสัญญาช่องเก่า วันนี้เราเห็นชัดเจนว่าในวัย สี่สิบ อยู่หน้าเตาแล้วมีความสุขกับชีวิต แต่พอย้อนกลับไปดูคุณในวงการบันเทิงตอนที่คุณเป็นดาราในตาของคุณเหมือนมีความทุกข์อะไรบางอย่าง คุณมีปมอะไรเกี่ยวกับการเป็นนักแสดง อาร์ตจริงๆ ในวงการหลายคนรู้แล้วแหละว่าผมเคยทำงานที่ที่หนึ่งมาแล้ว ผมก็ไม่ได้เซ็นสัญญาต่อ มันมีปมเล็กๆในใจมาตลอด แต่ถามว่าได้เคลียร์ไหมก็ได้เคลียร์ก่อนที่จะยกเลิกสัญญาจริงๆ มันเป็นการโดนขัดแข้งขัดขามากกว่าจากเพื่อนเราเอง ขัดแข้งขัดขาหมายความว่ายังไงครับ อาร์ตมีเพื่อนคนหนึ่งรุ่นรุ่นผมนี่แหละอยู่ดีๆ วันหนึ่งผมเป็นคนแรกที่ได้ละครในกลุ่มในรุ่นเดียวกัน แล้วตอนนั้นผมถ่ายละครอยู่สองเรื่องกับซิทคอมหนึ่งเรื่องแล้วก็มีบุคคลนี้มาถามผมว่าอาร์ตตอนนี้ทำงานอะไรอยู่บ้างเราก็ตอบไปแค่นั้นแล้วปรากฏว่าคนคนนี้ดันไปบอกที่ดูแลศิลปินของแผนกนี้ว่าผมอวดงานทั้งทั้งที่เขาเป็นคนถามผมทางนั้นเขาก็โทรมาด่าผมว่าไปบอกทำไมว่ามีงานโน่นนี่นั่นผมก็แบบเราพูดให้ใครฟังนะไม่มีไม่ได้พูดให้ใครฟังเลยเพราะผมไม่ได้พูดจริงๆแต่แค่มันมาถามผมก็เลยพูดเราก็เลยนึกว่าอ๋อ ผมพูดกับคนคนหนึ่งแล้วผมเป็นประเภทที่แบบถ้าเอ๊ะ แล้วต้องจับให้ได้ผมก็ปล่อยข่าวคนนี้คนหนึ่งปล่อยข่าวทางนี้อีกทางหนึ่งปรากฏข่าวทางนี้ถึงผู้ใหญ่จริงๆผมเลยโอครูแล้วเขาไม่ได้เป็นเพื่อนเราแล้วพยายามแทงเรานี่นาแล้วมันก็มีเรื่องราวแย่ๆมาสักพักเหมือนเขาพยายามแทงผมตลอดคำตอบสุดท้ายของเขาก็คือเขาคิดว่าถ้าไม่มีผมเขาจะได้เป็นพระเอกแทนผม ซึ่งจริงๆคนละ character เลย คือคุณสามารถเป็นพระเอกใน character ของคุณได้ แต่สิ่งที่เสียใจก็คือในที่ทำงานเก่าเขาจะมีแผนกแผนกหนึ่งที่ดูแลศิลปิน อันนี้น้ำตาร่วงคือมีพี่คนหนึ่งที่ดูแลผมอยู่ พ่อผมเขาอยู่วงการใช่ไหมแล้วเขาก็ทำหนังเอ๋ย อยากให้ลูกมึงเล่นผมก็ถือบทบอกว่าพี่ครับผมอยากเล่นบทนี้ครับผู้ใหญ่คนนั้นก็บอกไม่ให้เล่น แต่ในระหว่างนั้นพระเอกหลายๆคนเล่นหนังหมดแล้ว ซึ่งผมก็มีคำถามอยู่ในใจว่าทำไมไม่ให้ผมเล่น หลังจากนั้นประมาณครึ่งปีมั้งพี่คนนี้เขาก็โทรมาหาผมอาร์ตแกเป็นยังไงบ้าง หนังที่เล่นเป็นยังไงบ้าง ผมก็หนังอะไรก็พี่ไม่ให้ผมเล่นไง ผมก็เลยบอกว่าพี่อย่าบอกนะว่าพี่ให้เพื่อนผมเล่นคำตอบคือใช่ผมเลยน้ำตาร่วงเลยแบบเกิดอะไรขึ้นกับเราทำไมถึงทำแบบนี้กับเราทั้งๆที่เราเคารพและไว้ใจทำให้ทุกอย่างพูดมาทุกวันนี้ยังเสียใจเลยแต่ว่าพี่คนนี้ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ทำงานแล้วออกจากที่ทำงานเก่าไปบวชวันที่บวชเขาโทรหาผมอโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะอะไรที่ฉันทำกับแกไว้เพราะตอนนั้นเขาเหมือนแอบขัดขาผมนิดๆไปให้งานอีกคนหนึ่งรู้ไหมว่าเพราะอะไร อาร์ตเหมือนคนนี้เขาไปให้ความหวังกับผู้จัดการคนนี้อยู่เป็นเหมือน love อะไรสักอย่างอะไรแบบนี้แล้วเหตุผลที่ลาออกอาร์ตเหตุผลที่ลาออกเลยคือตอนนั้นผมเล่นบางระจันแล้วผมก็ได้รางวัลโทรทัศน์ทองคำมาก็มีผู้จัดสามเรื่องโทรหาผมอาร์ตเล่นเรื่องนี้ไหมเล่นเรื่องนี้ให้พี่หน่อยว่างครับตอนนี้ยังไม่มีละครเล่นเพราะมันมีช่วงระยะเวลาว่างปรากฏว่าผู้ใหญ่ไม่ให้ผมเล่นเลยทั้งสามเรื่องบอกผมไม่ว่างทั้งทั้งที่ผมรู้ตัวว่าว่างและผู้จัดโทรหาผมแล้วคือผมได้รางวัลหนึ่งแล้วผมก็อยากได้อีกอยากโชว์ศักยภาพให้ทุกคนเห็นคิดว่าจะได้เจริญในหน้าที่การงานขึ้นปรากฏว่าไม่ให้ผมเล่นจับผมไปลงละครเย็นหนึ่งเรื่องผมเก็บเรื่องนี้มานานมากเงินเดือนก็ไม่ได้ทำไมจับผมลงแต่ละครเย็นทั้งทั้งที่บทดีๆผมก็มีตั้งเยอะแยะผมก็แอบหนีไปเล่นอีกที่หนึ่งเป็นซีรีส์สั้นๆช่องอื่นผมตั้งใจทำและผมคำนวณค่าเสียหายไว้อยู่แล้วถ้าผมโดนปรับจะโดนสิบเท่าของค่าตอนพอทางที่ทำงานเก่ารู้ว่าผมไปเล่นเขาก็ feedback ไปว่าห้าม on เพราะมีสัญญาอยู่ผมก็บอกพี่ on ไปเลยครับเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองถ้าโดนปรับตอนนั้นน่าจะโดน สามถึงสี่ ล้านมั้งซึ่งผมโดนปรับให้แต่ขอละครเรื่องนี้ on ผมก็เป็นคนโทรไปหาผู้ใหญ่ว่าผมอยากคุยด้วยก็ได้พบกับผู้ใหญ่สองท่านเดินไปถึงผมไหว้ก่อนเลยขอโทษครับที่ทำผิดสัญญาเขาก็ถามทำไมทำแบบนี้เพราะผมอยากมีวันนี้ผมอยากมีวันที่พี่สนใจผมแบบนี้พี่เคยนั่งคุยกับผมแบบนี้ไหมแต่ตอนพูดร้องไห้แล้วนะคนอย่างผมร้องไห้มันคืออัดอั้นผมเก็บข้อมูลมาสี่ปีเงินเดือนผมไม่ได้ไม่ได้เล่นละครโดนเหตุการณ์ต่างๆนานามากมายผมอยากมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นครับอยากดังเหมือนคนอื่นเขาบ้างพี่ไปถามผู้กำกับหรือผู้จัดทุกคนได้เลยเจ็ดปีที่ผมทำในวงการผมเคยทำงานสายสามวันผมเป็นเด็กดีไหม เพียงเพราะผมไม่เข้ามาหาพี่หรือได้มาคุยกับพวกพี่ผมกลายเป็นเด็กไม่ดีใช่ไหมครับเขาเงียบผมไปทำงานที่อื่นเพราะผมว่างตอนนั้นผมไม่มีงาน เจ็ดถึงแปด เดือนทั้งๆที่มีละครสามเรื่องติดต่อมาไม่ให้ผมเล่นผมก็ต้องไปหาเงินเพราะผมไม่ใช่เด็กบ้านรวยพี่ต้องรอให้พ่อแม่ผมป่วยเหมือนคนอื่นที่ตอนนี้พี่ให้ออกไปทำที่อื่นแล้วพี่ต้องรอให้เห็นพ่อแม่ผมป่วยแบบนี้เหรอพี่ถึงจะยอมมอบบทดีๆให้ผมเขาก็ไม่ตอบอันนี้ก็ต้องขอโทษผู้ใหญ่นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ผมแอบอัดอั้นนิดหนึ่ง สรุปเขาก็ถามว่าผมจะเซ็นต่อไหมตอนนั้นมีละครเรื่องหนึ่งติดต่อผมมาสามสิบตอนงั้นผมขอแบบนี้ละกันครับตลอดเวลาที่ผมอยู่มา เจ็ดถึงแปด ปีที่นี่ผมไม่เคยได้การันตีเลยว่าผมจะได้เล่นละครกี่เรื่องเงินเดือนผมไม่เคยได้งั้นผมขอการันตีปีหนึ่งสามเรื่องเงินเดือนผมไม่เอาก็ได้แต่ผมของานแค่นี้ไม่ได้งั้นผมขอเล่นละครนี้สามสิบตอนได้ไหมไม่ได้งั้นผมไม่เซ็นนะครับนี่คือที่มาแล้วเพื่อนคนที่ผมพูดถึงอยู่นี่ก็ไปป่าวประกาศให้คนอื่นฟังว่าผมเป็นคนฉีกสัญญาผิดกฎเขาไม่รู้ว่าผมไปคุยกับผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วคุณได้เคลียร์กับทางเพื่อนคนนี้ไหมอาร์ตไม่คุยครับผมไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะผมอยู่ในวงการมาสิบเจ็ดปีผมไม่เคยพูดเรื่องนี้ออกสื่อนี่คือครั้งแรกที่พูดแต่มีผู้ใหญ่หลายคนที่เขาถามผมว่าทำไมไม่เซ็นแล้วเข้าใจผมผิดหนึ่งในสามเรื่องมีเรื่องหนึ่งที่เป็นของผู้จัดคนหนึ่งเขาเปลี่ยนพระเอกตัวผมก็เลยเล่นไม่ได้ผมเข้าใจผู้จัดโทรคุยกับผมแล้วเรียบร้อยรู้ไหมมันไปคุยกับคนอื่นว่าไงที่อาร์ตไม่เล่นละครเรื่องนี้เพราะอาร์ตกลัวไม่ได้ตังค์เพราะผู้จัดคนนี้จ่ายช้าดูเขาพูดสิงงไหมล่ะคุณได้เรียนรู้อะไรกับเรื่องราวที่ผ่านมาในรอบสิบปีอาร์ตจริงๆทุกอย่างมันดีหมดเลยนะในชีวิตแค่คนบางคนเข้ามาในชีวิตผมไม่ดีเท่านั้นเองและผมก็เลือกเก็บแต่สิ่งที่ดีๆไว้